วันนี้เราจะมาทำยำหมูยอ มีวุ้นเส้นหมูยอฮอทดอก แล้วก็หมูบดเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำ
ลวกให้สุก
ใส่กระชอนแล้วก็ลวกให้สะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำเสร็จก็เทลงมาในกระทะ เพื่อจะคลุกเคล้าลงไป ใส่น้ำที่เราทำไว้ผสมไว้เทลงไป น้ำซอสอย่างดี น้ำจิ้มอย่างดี อร่อยที่สุดสามโลก แล้วก็ตามด้วยผัก หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ตามด้วยผักชี
ใบตั้งโอ
ใบต้องโอ
ต้นหอมผักชี
เสร็จแล้วก็คลุกเคล้า ให้มันเข้ากัน แล้วก็เตรียมจานมา เป็นว่า ตักใส่จาน
พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นกับแกล้ม
พร้อมเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เอง
เป็นกับแกล้มได้
เสร็จเรียบร้อยดูไหมครับ น่ากินไหมครับ จากกุ๊กบนดอย